เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่เครื่องกัน
เออ หอยนางรม
นี่ปึ๊บ
อันนี้กระเทียมเจียว ใช่ พริกเผา
ครั้งแรกที่กินแบบนี้นะ อ่า แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดปึ๊บ
อื้อฮือ
พร้อมยัง พร้อมแล้ว น้ำลายไหล
เอาไป โอ้ โอ้ โอ๊ย โอ้ เป็นไง
อร่อยเลย
ฮะ
อร่อย
เป็นไง มันเป็นไงบ้างอะ หนูไม่เคยกินอะ อธิบายมาหน่อย
คือมันไม่คาว
ไม่คาวเลย หนูกินได้
ได้
อ่าฮะ
แล้วมันสดด้วย อีกอย่างหนึ่งมันได้ความหวานจากอันนี้
หวานเหรอ อืม
แล้วฉ่ำๆ บวกกับ
เครื่องเคียง
พวกเนี้ย
อ่า
โคตร the best
จริงเหรอ จริงปะเนี่ย
เพลงต้องลอง
เหรอ
มา